วันนี้นะครับเราอ่ะจะจะพามาดูนะฮะ เป็น Lego The Batman Movie นะ ที่ขายที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ดูราคานะครับ เพราะมีคนถามแล้วกันว่ากล่องนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยว่าเขาขายเท่าไหร่ มาดูครับ วันนี้เป็นกล่อง display นะ The Joker Balloon Escape กล่องสวยป่ะ
หนูลืมปิด
นะดูเด็ทำเป็นเป็น display มาเลยเขาทำนะครับกับกล่องอันนะช่วยอันนี้เหลือสองกล่องแล้วครับที่นี่นะ ที่แนะนำมากล่องนี้กล่องนี้ดีจริงๆนะครับ ราคาเขาเก้าร้อยบาทนะครับ The Joker Balloon Escape อ่าแล้วใกล้ๆกันนี้นะฮะ อันนี้เป็น Clayface Splash Attack นะครับ มี minifigure สองตัวกับ Clayface อันนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับตรงทางนี้ อันนี้มัน Nexo Knight ห้าร้อยห้าสิบ โชว์ตัวหนัง Lego Batman The Movie รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แปด เก้าถึงยี่สิบแปด กุมภาหกสิบ นะฮะ ยี่สิบแปด กุมภาจะจะไม่ทันละ อันนี้ The Scuttler Minifigure หกตัวเท่าไหร่วะ เอ่อ
ห้าพัน
ห้าพัน บาท นะครับ Scuttler นี่ ห้าพัน บาท ดูนี่มั่ง ทางนี้นะ อันนี้ได้เพิ่งรีวิวไป นะครับ The Riddler สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ไอตัวนี้ Batmobile สุดยอด The Batmobile สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็น Scarecrow Special Delivery หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ Mister Freeze Ice Attack หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ อันนี้ถ้าเป็น Catwoman เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
Catwoman K อ๋อ ใช้ Second Chase เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อย บาท
เอ้ยมันมีมีเซตนี้
ฮะ อันไหน
อ้าวเซตเดียวกันนี่หว่า
เซตเดียวกัน อันนี้แล้วตัวเนี้ย อันนี้เป็น The Joker Notorious Low Rider สามพันหนึ่งร้อย อันนี้โอ้โห อันนี้มัน Batcave นะ
หืม
Batcave อันนี้เท่าไหร่ อึ๊บ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ Lego Set ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ